สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้จะมา ขยาย ว่านนกคุ้มนะคะ เมื่อถึงเวลาเขาก็จะแตกหน่อขึ้นมานะคะ เมื่อหมดเวลาเขาก็จะยุบลงไปนะคะ อันนี้ก็ เขาก็แตกหัว จากหน่อจากหัวเดิมนะคะ หัวเก่าก็ยุบไปหัวใหม่ก็เกิดขึ้นมาแล้วก็ จะมีใบสวยๆแบบนี้นะคะ ตอนนี้เพิ่งจะเริ่มแตกขึ้นมานะคะ ก็คือยังเป็นหัวเง่าของเขาอยู่นะคะ นี่ค่ะ ยังเป็นหัวเง่าแบบนี้อยู่นะคะ ถ้าเขามีใบแตกขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะสวยงามมากนะคะ ไม้นี้คือไม้มงคลนะคะ เป็นไม้อยู่ยงคงกระพันนะคะ ใช้หัวเง่าของเขาแบบนี้นะคะ หรือว่าจะใช้ ไปในทางพุทธคุณคือการทำพระ ผงนะคะ ก็จะใช้หัวว่าน ของนกคุ้มนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูการใส่กระถางย้ายหัวเง่ากันนะคะ เราก็จะเอาดินใส่กระถางนะคะ ดินนี้ก็ เหมือนเดิมนะคะ ดินใบไม้ผสม กาบมะพร้าวสับ แล้วก็ถ่านนะคะ จะใส่ ดินแบบนี้นะคะ อันนี้หัวเง่าของเขาที่มีใบแตกขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็ จะฝังลงไปในดินแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะแตกขึ้นมาใหม่ หลายๆ แบบนี้นะคะ เราก็จะฝังรวมลงไปด้วยกอเขาก็จะใหญ่นะคะ มีหลายๆท่านนะคะ สอบถามเข้ามาแล้วก็หลายๆท่านที่ ได้ซื้อ ไปแล้วนะคะ ตอนนี้บ้านไร่วังพยอมก็ จะยังไม่จำหน่ายแล้วนะคะ เพราะว่า จะเอา ลงกระถาง ปลูกเพื่อขยายพันธุ์นะคะ นี่ค่ะ ใบเขาจะสวยมากๆนะคะ ว่านกคุ้มนี้ เขาชอบดินร่วนซุยนะคะไม่ชอบดิน แน่นดินชื้นแฉะนะคะ อันนี้เขาก็เริ่มแตกขึ้นมาแล้วนะคะนี่ค่ะ ถ้าเรานั่นเราก็จะแบ่งแบบนี้นะคะแล้วเราก็ปลูกฝังลงไปนะคะ รอให้เขาแทงยอดแทงหน่อขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ อันนี้เขาก็แตกนะคะนี่ค่ะเป็นหน่อขึ้นมาเล็กๆนะคะ เราก็จะฝังลงไปแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็ เหลือไม่มากแล้วนะคะ สำหรับ นี่ค่ะหน่อเขาก็จะแตกมาตามตุ่ม เหมือนเง่ากระชายนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลงกระถาง ดินเผาเลยนะคะ เป็นไม้มงคล ที่เรียกว่า อยู่ยงคงกระพันนะคะ ชายไทยส่วนใหญ่มักจะนิยมใช้กันนะคะสำหรับ ว่านกคุ้ม หรือว่าเกจิอาจารย์ ต่างๆก็มักจะใช้ เป็น มวลสาร ในการ ทำพระนะคะพระผงบูชาหรือว่า ทำเป็น สิ่งคลาดแคล้วต่างๆนะคะ อันนี้น้องเขา โมขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะฝังไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวถึงเวลาเขาก็จะงอกขึ้นมาเอง ถึงเวลาเขาก็จะยุบหายลงไปเองนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับ ว่านกคุ้ม การขยายพันธุ์ว่านกคุ้ม ก็คือใช้หัวเง่าเขาจะคล้ายๆกับกระชายนะคะ วันนี้ก็ ย้ายมาลงกระถางนะคะ ก็ได้3กระถางเล็กกับ1กระถางใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะรดน้ำนะคะ สำหรับบ้านไร่วังพยอมนะคะ ถ้าเป็นไม้มงคลรดน้ำก็จะใช้อิติปิโสภควานะคะ ถึงภควาตินะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ มาขยายพันธุ์ว่านนกคุ้มให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ